ครับผมกกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเฮาสิมาเปิดแบงค์งัวแม่ลูกนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เอาไปเลี้ยงเอาไปใส่หญ้ากันนะครับยามนี้ หมองเลี้ยงให้หลายนะครับอ่าเพื่อเป็นการเสียเวลาจะเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม ที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกผูนะครับแม่ลูกผู งัวลูกสองนะครับผมส่วนสูงแม่กับร้อยสามสามสามสี่นะครับ งัวผึ่งลูกสองนะครับสดๆอยู่ครับผม ลูกไส้เพิ่นกับสิประมาณสามเดือนนะครับผม ไส้รอๆครับเนื้อหนังดีนะครับ ครับ ผมนี่สองหมื่นสองพันนะครับผมสองหมื่นสองพัน แม่นวลโบดยางดีนะครับนวลโบดยางดี ลูกไส้ออกมาไข่ดำพร้อมนะครับ เป็นอนาคตพอคุ้มฝูงงัวไทยเฮาได้สบายนะครับ นะครับ สองหมื่นสองพันนะครับผม ผมนำไปเป็นแม่ลูกผูกันนะครับนี่ลูกไส้นี่ เนี่ยนั่งดีอันนี้สิประมาณสองเดือนนะครับ ส่วนสูงแม่ร้อยสามสิบสองสามสิบสามนะครับผม นี่ แม่นี่แดงดีนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์แดงโบดยางดีนะครับ เอาทายพยาธิให้ทั้งสองแม่เด้อครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เอาไปเลี้ยงกับว่าต้องกังวลครับเอาไปอัดหญ้าอัดเฟี้ยงเอาไปเลยนะครับผม ขุนได้นะครับ ผมนี่ก็สองหมื่นสองพันด้วยกันนะครับผมสองหมื่นสองพัน นี่ แม่ลูกผูสองคู่นะครับยกไปเอาไปในราคาสามหมื่นเก้าพันนะครับ สามหมื่นเก้าพันพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนจิตสนใจก็ปรึกษากันดีๆครับคนในครอบครัวหรือผู้ที่สู้ผู้สีเลี้ยงนะครับให้มักน้ำกันนะครับต้องโทรมาครับผมศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับพิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม วัตมักกับเปิดคอเปิดรักถ่ายเลยครับผม ไก่ไก่ว่าต้องจ่ายเงินก่อนนะครับง่วงเขาคอเขารักถึงมือท่านปลอดภัยแล้วนะครับคอยจกเงินออกจากกระเป๋านะครับผม ปลอดภัยแท้แน่นอนครับ แต่แม่ลูกผูแดงๆนะครับงัวแดงสี่ตัว เอาไปเลี้ยงถิ่มใส่คอกใส่สวนไว้นะครับผมเลี้ยงไป จะใส่ไปเฝ้านะครับการเลี้ยงงัวคือต้องเลี้ยงเงินเย็นนะครับผม ประกันตำหนิให้ครับผมขาถกขาถอนนะครับสวงสุด สวงด้วนหางดอกนะครับเพราะประกันตำหนิให้นะครับ อ่า บ่มีตำหนิหยังนะครับผมมีแตโมหางไงลำลามนะครับ นี่เนื้อหนังดีนะครับอ้วนดี นะครับแม่ งวลูกแรกนะครับตัวนี้งวลูกแรกนะครับ แดงบัวแดงลูกไส้เนื้อหนังดีครับนะครับผมนี่รอๆ นี่นะครับผมรอเลยชุดนี้ ขันแยกโคมละสองหมื่นสองนะครับแต่ขันยกไปกับสี่เออสามหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดแบงค์พ่อพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับผมมักน้ำกันกับโทรมาเว้ากันครับว่าราคาบ่ได้แพงบ่ได้สูงหลายนะครับผม แม่ลูก เฉลี่ยแล้วบ่ถือหอดตัวละหมื่นนะครับขันยกไปนะครับสามหมื่นเก้าเลยว่าสี่โตนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดแบงค์ให้พ่อพี่น้องได้รับชมรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสนจิตสนใจก็โทรมาเว้ากันนะครับผมกับสวัสดีครับ